สวัสดีครับ ให้แมวตื่นขึ้นมาพี่น้อง ตื่นขึ้นมามาเฝ้าพ่อเหมือนเดิม ไอ้กล้องใช่ไหมไม่ดูกล้องใช่ไหมไม่ดูกล้องใช่ไหม ไม่ดูกล้องใช่ไหม เอาดู อ่ะยืนคอยพ่อ อ่ะเดี๋ยว ลองเฝ้าผมขั้นในมัดตื่นไหมพี่น้อง เดี๋ยว พ่อมัดให้เดี๋ยวยืนนี่นะเดี๋ยวพ่อไปเอาศาสตร์ก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อสองมือมานี่เนี่ย รู้สึกว่าลมหนาวมากพี่น้อง สองมือมานี่ลมหนาวมาแล้ว ก็ดูแลสุขภาพเพราะว่ามันเป็นลมแบบ เมื่อวานนี่ลมแห้งก็นี่เด้ ก็เมื่อคืนนี่นอนบ่ได้ใส่พัดลมสองคืนหรอ อีสานเฮานี่เริ่มมีหนาวแน่แล้ว พอดีใบพัดก็บ่ได้เปลี่ยนเอาอันเก่าอยู่ เพราะว่ามันยังคมอยู่ เดี๋ยวกาว่า ใส่ ไปก้อนนี้มื้อนี้ยังสิเปลี่ยนเด้อพี่น้องว่าเขาเจ้าข่อยสั่งซื้อมาเพิ่ม 2-3 ใบอยู่มันก็ยังตัดได้อยู่ เอามาบรรเลงกันเลยพี่น้องแต่ว่าดูแลสุขภาพหนาวมาเยือนแล้วนะครับผม อ่ะ คันนี้ช่วยหน้าทั้งพ่อทั้งลูก เฮ็ดเวียกก่อนนังกี่ไปช่วยหน้าพี่น้อง บ่เป็นหยังจ้าจ้า ครับ ครับ บ่เป็นหยังดอกที่ว่าเวลารถเพิ่นมาเลี้ยวเบิ่งย่านแดงน้อยไล่เพิ่นพี่น้อง มันไปใส่ผู้เดียวนี่แดงน้อย ถ้ามีมอไซค์มาจังเด็กน้อยขี่มาเนี่ยขออนุญาตมันไล่เขาเจ้า หนี โอ้ยบ่นอนตื่นพอเลยขั้นในมัดผมใหม่ลูกเอานะลูกนะลูกเอา ขั้นในมัดผมให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นนอนตื่นย่ำขึ้นก็ถอดได้เขาบ่มัด พ่อไม่ตัดไปทางโน้นไม่ต้องกลัวพ่อจะเอาไปทางนี้ เล่นไปพ่อไม่เอาไปทางโน้น คอยสิบ่ปัดมากสิพี่น้องคอยสิปัดไปพุ่นอย่างเดียว มันจังบ่เด่นใส่เพิ่น หญ้าตรงนี้เป็นหญ้าแข็ง ขอบคุณพี่น้องที่พี่น้องว่า FC ผู้เพิ่นฮักเข้าผู้เพิ่นดีเมาความรู้สึกดีๆเมาเนาะบ่าวเพชรระวังใบพัดนะเวลาเอาหญ้าออกมัน อันตรายขอบคุณหลายๆครับผม เพิ่นย่านว่าบ่าวเพชรมาหลงบ่ายนะ มือขาดเพิ่นดอก ได้กำลังแมนเท่าเองหญ้านี้มันเป็นหญ้ามันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหญ้ากอใหญ่หญ้ามัน มันมาเข้าใบพัด เอาเราล็อกอยู่เลยเด้อนี่อ้าวแดงน้อยมาจากไหนลูก ทีแรกเราตัดหน้าเทิงไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาย้อน ซ้ำอีกที แดงน้อยเป็นตากล้องเหรอ มาพี่มา แดงน้อยอยู่หลังกล้องแดงน้อยมานี่ ใส่มา เป็นย่านใบพัด ไปนั่งเล่นน้ำน้องคนน่ะ ไปนั่งเล่นน้ำน้องไป ไปลูกไป มือยังอีเปลี่ยนใบพัด รูปออกผมนะรูปออก รูปในผมนะ <laughs> เป็นพิเศษโลโซใช่ไหม นอนคืนไหม ลมหนาวมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหมองนั่งเลยดีหมองนึงพี่น้อง มันมีต้นกล้วย ต้นกล้วยก็เป็นโฮมให้ มันก็ดีอย่างหนึ่ง แล้วก็จะขยายอยู่ต้นกล้วยข่อย ขยายขยายขยายไปสุดหัวหมดละ เอาต้นกล้วยอ้อมหัวเลย เอาไว้เอาโฮมมัน เครื่องบินเครื่องบิน นาเครื่องบินลูก หญ้านี้มันเป็นหญ้าแบบเหนียวพี่น้อง เฮ็ดไปทีละเป็นนาเป็นนาไปก่อน โอ้หญ้านี่ เหนียวแห้ง มันเหนียวแห้งเลยพี่น้อง <coughs> บวกกับใบมีดมันก็อยากตู้เนี่ย <coughs> ตัดปลายมันไปแล้ววันนี้ก็มาเล็มบัดนี้ เก่งก็แตกดูแต่นุ่งเก่งง่ายอยู่ดอกพี่น้อง แต่หญ้าอันนี้เนี่ยมัน เป็นหญ้าสะอาดเด้ มันบ่ค่อยเอาแบบว่าเป็น คือยังค่อยตัดอยู่อันต้นๆน้อยๆหน้าเฮียนซึ่งเอาแต่ขี้ดินมาใส่เต็มแต่ว่าอันนี้พี่น้องเบิ่งแล้วสะอาดเด้ แต่พี่น้องปวดมือ ก็มีพี่น้องถามข่อยอยู่ว่า เศร้าเมียนำพี่น้องนะเว้ากัน พี่น้องถามข่อยว่า ตัดอย่างนี้ในอีกกี่ปีจึงจะเสร็จว่าซั่นพี่น้อง ข่อยก็เลยบอกว่า หญ้าเฮียนข่อยนี่ซ้ำข่อยตัดออกกำลังกายมันบ่เสร็จเป็นดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่า ข่อยตัดอยู่นี่อีก2 3 4 5มื้อทางพุ่นก็ขึ้นอีกแล้วทางข้างเฮียนข่อย ถือว่าเป็นชีวิตประจำวันข่อยพาพี่พาน้องออกกำลังกายเฮ็ดคลิป เป็นคอนเทนต์ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มีพี่น้องเบิ่งข่อยให้กำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับ ตัดหญ้าทายพี่น้องพี่น้องก็ยังเบิ่งให้กำลังใจ นี่ก็มีสีสันลูกปิดเทอมพอดี ก็ต่างพาเพิ่นออกมาให้เพิ่นเห็นพอว่า พอเฮ็ดนี่หยังพอทำงานเพิ่นก็ได้เห็น มันอาจจะซับซึมไปนำว่าพอกูก็ทำอันนี้ทำอันนี้แต่ละมื้อให้เขาเห็นพี่น้อง บ่ต้องพาเขาตื่นสวยนะพี่น้อง6 โมง 1 โมงพาเขาขึ้นมาเฮ็ดโลด ยามเวลาเขาปลุกไปโรงเรียนเขาก็สิง่ายบ่แม่นว่าปิดเทอมแล้วก็สิให้นอนตื่นสวยได้บ่อยู่นำข่อย ปิดเทอมแล้วก็ตื่นดึกนำข่อยคือเก่า เพื่อมาเบิ่งพ่อเฮ็ดจังซี่ล่ะเป็นการในสอนเขาไปในโตพี่น้อง ว่าสิบอกว่าตัดอย่างนี้มันก็บางคนมันก็คิดในแง่ที่ว่าเฮ็ดย่อยๆแยะๆแบบนี้ยามใดมันสิแล้วบ่เขาบ่ได้ต้องการว่า มันสิแล้วจังไดมื้อใดมื้อใดก็สร้างมันเพราะว่าหญ้ามันขึ้นอยู่ตลอดว่าหากมันบ่ตายเนาะ ถึงข่อยตัดอยู่นี่เที่ยวรุ่นทางพุ่นก็ขึ้นนี่แล้วก็ไปตัดทางพุ่นมาเที่ยวนี้ก็ขึ้นอีกแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นผลดีว่าซุมื้อนี้ตั้งแต่ข่อยมีตัวนี้นะ อันนี้เขาบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้ออันนี้ข่อยซื้อมาใส่ข่อยรีวิวข่อยใส่ ถ้าข่อยมีตัวนี้มันก็เฮ็ดให้เฮียนข่อยสะอาดเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่มื้อนั้นข่อยก็ตัดอยู่แถวนี้มื้อนั้นเห็นบ่ คราวเดียวก็ขึ้นนี่แหละ เห็นบ่ มันก็เฮ็ดให้ข่อยได้ออกกำลังกายเฮียนข่อยก็สะอาดนำแต่ว่าข่อยสิเน้นแต่บริเวณเฮียนข่อย ข่อยก็เคยบอกไปแล้วหลายเที่ยแล้วว่า ข่อยจะตัดเฉพาะ ห่างออกมาจากเฮียนประมาณ 3-4 เมตร ในบริเวณเฮียนออกมาจากบ้านนี่ 3-4 เมตรสมมุติว่าโตเฮียนอยู่นี่ข่อยจะตัดออกมาประมาณ 3-4 เมตรอ้อมเฮียนข่อยสิเน้นตรงนี้ แต่ว่าอันซุ่มแบบว่าอยู่น้ำเคียงหัวซุ่มจังซี่แบบว่าอันที่ข่อยบ่ได้ไปใส่สอยช่วงนี้ก็ขอปล่อยเห็นไปเลยหน้าแล้งนี่มันก็ตายหรือไม่เพิ่นก็มาตัดไปงัวพี่น้องเอาลุยกันเอาแถวนี้เล็บมีก่อนพี่น้อง อันที่มาซ้ำห้อยเก่าคือเล่มมันเด้อพี่น้อง เล่มให้มันสั่นลง เพราะว่ามันกำลังใบพัดมันบ่ได้แห้งคือจังอัน แบบเป็นเครื่องยนต์เด้ มันต้องตัดซ้ำ 2-3 เทีย แต่มันมีให้ใส่ก็ดีแล้ว ดีก็บ่มี มีตัวนี้ดีก็บ่มีเด้อพี่น้อง
Recuerdo que Ariel tenía un volante en su vestido, de eso estoy segura. Tiene ese lado también por si acaso. Paso número 3, corto una astilla con un metal mejor. También podemos ponerlos alrededor de los diamantes. Creo que sería genial colocar diamantes de imitación a lo largo del contorno de las de los labios. Ay, tengo que sentir el pelo para divertirme. Espero que Sammy no haya dado sus consejos mejores. Estos se verán geniales en las paredes. También voy a agregar algunos brillos. Ay, se ven increíbles. Solo voy a hacer un poquito de algo tan mágico mejor que sea.
Ayudante, tengo justo los diamantes de imitación que necesito.
Gracias, Sammy. Acabo de tener tiempo para relajarme y estoy lista para seguir adelante.
นี่เอาย่อมนี่กันมัน
Aquí las perlas formarán algo parecido al cuello. Agregaremos más piedras brillantes a las que
Es tan bonito. Déjame probármelo, por favor.
Gracias para mis De nada, Ariel. Haz tu atuendo muy divertido.
Que te guste también. Amigos, suscríbanse a nuestro canal.
เป็นหยาบอะไร
Próximos videos.
มันน่ะ
Adiós.
ใบพัดมันก็บ่ค่อยจะคมละ
ตาย
อุ้ย โอ้ยสักดิน <laughs> มานา มานาดูค่ะ คมบนไหม เนี่ยพอย่อมนี้ก่อน
โอ้ยเจ็บ เอาเว้ย
เอ๊
อ้าเจ็บ
เก็บอะไรลูก
เจ็บ
เป่า แบตหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้กะมันก็ใส่งานมา พ่อเป่าให้มาพ่อเป่าให้ ครับมาพ่อเป่าให้ พี่น้องคนเป็นอย่างพี่น้อง ไปเก่ามันให้หยัง <laughs> ไปเก่ามันจะไปเก่ามันกี่บาท อย่าเก่ามันจะบาท กำลังใจ นี่สงสัย ที่มืดแบตแล้วล่ะพี่น้อง วันนี้ก็ได้เวิ้งซ้ำมันกับมือว่านเลย เดี๋ยวนี้บ่าวเพชรก็รู้สึกว่าจากใช้งานมาเครื่องเดียนแล้วนี่แม่นบอกพี่น้อง ประมาณเครื่องเดียนเนาะ แบตเตอรี่จากเคยใช้ได้25 นาที26 นาทีตอนนี้ก็ ยังได้ซ้ำเก่าอยู่ ยังขั้นได้ถือว่าเสื่อม เอายังอยู่ เอาเลี่ยมก่อน ยังอยู่ เอาไปเลี่ยมก่อนท่านพี่น้อง เลี่ยมตรงนี้ก่อน หมดแท้มัน อันหมดแท้ <laughs> บีบแล้ว บีบ หมดแล้ว โอเค กาจึงถือว่าดีคุ้ม คันเราเติมน้ำมันนี่บ่าวเพชรก็หมดไปหลายร้อยหรอ มันดีตรงที่ว่าหนึ่ง เสียงไม่ดังเกินไป อันนี้ขอรีวิวของข่อยใส่งานเด้อพี่น้องว่าได้ว่าให้เพิ่นให้ข่อยมาขายให้เพิ่นเด้อ นี่ก็ ใส่งานมานี่ก็ถือว่าดีซ้ำเก่า ได้20 กว่านาทีคือเก่า แต่ว่าใบพัดนี่ก็ต้องมีแนวมาเกี่ยมัน ดีแล้วก็หนึ่งประหยัดน้ำมัน สองในออกกำลังกายสามไม่ได้หนักเกินไป คันแม่นหาแนวมาพายก็แล้วแต่ผู้ถนัด มันก็บ่ได้หนักเกินไปแล้วก็บ่ได้เติมน้ำมันแล้วก็เสียงบ่ดังรบกวนนี่พี่น้องบ่ได้รบกวน คนในบ้านบ่ได้รบกวนกันพี่น้อง เสียงบ่ดัง เงียบ สุดยอดมาเบิ่งผลงานพี่น้องมาเนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณการติดตามสำหรับใครไล่แค่ครับผม ต่างเป็นคอนเทนต์ว่าเป็นภาพพี่น้องเฮ็ดคู่มือคู่เท่า เมื่อใดข่อยเมื่อยข่อยเก็บคิงข่อยลีกะหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาท้ายนั่นท้ายนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าหญ้าเนี่ยก็สิพาพี่น้องเฮ็ดคู่มือคู่มือพี่น้องยังคิดว่าข่อยขี้คร้านขี้เกียจเนาะแต่ข่อยบ่เฮ็ดหยัง แต่ว่าขี้เกียจ นอนตัวเป็นขนรอแต่เงินโอน รอแต่ขอทานออนไลน์ว่าที่ข่อยมาเฮ็ด แต่ว่ามันสิแล้วยามใด เฮ็ดทั้งปีทั้งชาติก็ไม่เสร็จ บ่เสร็จก็สร้างมันเถอะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปรับจ้างเพิ่นเฮาเฮ็ดอยู่เฮียนเจ้าของต่างออกกำลังกายเฮ็ดกับพี่กับน้องพี่น้องยังสิบ่ว่าข่อยขี้คร้านเนาะพี่น้องเนาะโอเคเบิ่งผลงานพี่น้องพี่น้องเพิ่นก็เล่นอยู่ของเพิ่นทีละเบิ่งการ์ตูนแล้วก็ ซ่อน นี่บรรยากาศพี่น้องครับดู มื้อนี้ตัดโอ้เวิ้งฮอดพี้เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ มันก็ดีบ่พี่น้องว่า มันก็มวลรุ่นกันยังเอานี่ฮอดเซ็ตหน้าเฮียนบัดนี้แต่ทางพุ่นเนี่ยบ่เอา ก็ยังบอกว่าประมาณ 3-4 เมตรก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เนาะ นี่ 3-4 เมตรไปฮอดหน้าเฮียนข่อยนี่ มาให้มันสะอาดเวลารถแล่นเข้าแล่นออก เวลาเฮาย่างขึ้นเฮียนขึ้นซานบ่มีขี้เข็บแมงงอดหกนะเด้อพี่น้อง ตากผ้าตากแพร บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ มันลูกข่อย นี่กาดควรนะ มาฮอดพี้ โอ้ มันเป็นหญ้า อันนี้ตัดยากพี่น้อง หญ้านา หญ้ามันแม่หญ้าแบบฝืดนะ โอเค มานา บายบายลูก บายบาย มานา บายบาย บายบาย พี่น้องเอ้ย